ไพ่มีให้เลือกทั้งหมด2กองนะคะ เชิญหลับตานะคะ ค่อยๆทำสมาธิลืมตา แล้วเลือกไพ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น Pick a Card นะคะ ข้อความรักส่งถึงคุณแบบสั้นๆนะคะณตอนนี้ว่าความรักอะไรดีๆจะเข้ามาหาคุณบ้างนะคะ มาดูกันเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1ก็คือดาวสีแดงนะคะ ดาวสีแดง โอเค คุณนะคะได้ไพ่ Temperance ข้อความความรักมาบอกว่าคุณจะพบกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ มากับ The Star The Star หมายความว่าคุณจะได้พบคนที่ถูกใจ คนที่ใช่ คนที่อาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นก็ได้ หรือว่าเจอกันในสื่อออนไลน์ก็ได้ค่ะ และเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะ และเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ในแวดวงของเขานะคะ คุณจะเจอกับเรื่องที่ดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรัก อาจจะได้ถึงขั้นโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้นะคะ มีการติดต่อกับต่างประเทศเข้ามาแน่นอน แต่คุณน่ะก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะ อยู่ในใจลึกๆอยู่ อาจจะวิตกกังวลกับพลังงานเก่าๆ หรือว่าพลังงานที่ยังมาไม่ถึง คือมีความวิตกเกินเหตุไปก่อนน่ะว่าสถานการณ์โดยรวมต่อไปจากนี้ของคุณน่ะจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่1 ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของคุณนะคะ จะนำพา New Love มา เห็นไหมคะ ถ้าเป็นคนโสดคุณจะได้เจอรักใหม่เข้ามา หรือคุณที่อาจจะมีประเด็นเลิกรากับใครไปแล้ว คุณก็อาจจะได้พบนะคะ กับความรักใหม่ครั้งใหม่ที่ดีๆนะคะ ต่อไปจากนี้ให้คุณ express your love ก็คือว่าให้คุณนะคะ แสดงความรู้สึกออกมานะคะ เปิดเผยความรู้สึกให้คนที่เข้ามาหาคุณได้รับรู้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้เจอเขาแล้วนะคะ Unrequited love เนี่ยอาจจะบ่งบอกถึงได้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยมีความรักที่มันยังไม่ใช่เวลา คือมันเป็นไปไม่ได้ ยังไม่ใช่เวลาที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ แต่ตอนนี้ ไพ่มาบอกว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้ยังไงอะ ข้อความความรักก็มาบอกว่าคุณจะ success นะคะ คุณจะมีความสำเร็จ มีการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆค่ะ พยายาม let go สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ ให้ let go สิ่งที่ไม่ดีออกไปอย่างเช่น พลังงานความกังวล พลังงานด้านลบของคุณให้แบบ ทิ้งมันออกไปให้หมดอะค่ะ ให้พยายามแบบคิดแต่พลังงานที่ดี มีความหวังในการใช้ชีวิตอยู่เสมอนะคะ แล้วพยายามที่จะ take action ก็คือลงมือทำเลย ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ก็อย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณได้เจอคนคนนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้แบบเปิดใจศึกษาพูดคุยกันเลยนะคะ คือไม่ต้องรอ ให้แบบ มันเสียเวลาไปมากกว่านี้ค่ะ พยายามแบบใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะ กับความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ที่จะเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภาพรวมนะคะ กว้างๆของข้อความความรักที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ ที่เลือกกองที่1ประมาณนี้ นะคะ โอเค ผู้อ่านก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชาวกองที่1ที่เลือกนะคะ ได้พบเจอ New Love นะคะ คนรัก หรือความรักครั้งใหม่ที่ดีๆ ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอ ให้ทุกท่านนะคะ ติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น Pick a Card นะคะ ข้อความรักที่ส่งถึงคุณนะตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2ไพ่สีเขียวนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ The High Priestess ขึ้นมานะคะ คุณนะคะ ตอนนี้อาจจะมีความอ่อนไหว นะคะ อารมณ์แปรปรวนง่ายหรือเปล่า บางทีนะคะ คุณคิดฟุ้งซ่านมากเกินไป เอาใจเป็นกังวลกับเรื่องบางเรื่องมากเกินไปนะคะ โอเค ไพ่ The Devil คุณอาจจะมีความสัมพันธ์นะคะ กับใครคนหนึ่งอยู่ที่ค่อนข้าง intense ลึกซึ้ง มีเสน่หาต่อกันอย่างแปลกๆนะคะ ก็คือมีความผูกพันเสน่หากันนั่นเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความ สัมพันธ์กับเขาอะค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ กับคนที่คุณอาจจะดิวอยู่ด้วย หรือ คนที่คุณอาจจะแค่แอบชอบเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกแบบค่อนข้างมากก็ได้กับเขาคนนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ออกมาบอกว่าความรักเนี้ยอาจจะยังคาดหวังอะไรไม่ได้ แล้วก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะ คือ ต้องใช้เวลาค่ะ ต้องใช้เวลานะคะ ให้คุณน่ะวางใจนะคะ The Magician น่ะ เปรียบเสมือนว่าให้คุณน่ะวางใจในเรื่องความรัก ให้อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ บางทีอะ เรื่องสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมาโดยฉับพลันนะคะ ถ้าคุณเพียงแต่ว่าพยายามปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ นิ่งๆเฉยก่อน นะคะ บางทีการที่เราแบบ ไม่อยู่นิ่งๆบ้างอย่างเงี้ย ความรู้สึกความกังวลของเราอะ มันก็จะเป็นพลังงานที่ไม่ดีที่ส่งออกไป ต่อคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ขอให้ อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ ไพ่ The Magician เนี่ย มันเป็นไพ่ที่ คือ เป็นไพ่ที่บอกว่า ถ้าคุณแบบ มีความรักที่ไม่ค่อยจะโอเค คุณก็ควรจะ ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อน คือปล่อยให้เวลามันดำเนินไปของมันเอง แล้วมันจะคลี่คลายได้ด้วยตัวของมันเอง ขอแค่เพียงคุณอย่าเพิ่ง take action ใดๆนะคะ เนี่ยไพ่ trust ออกมาบอกเห็นไหมคะ ถ้าคุณมีความเชื่อ ขอแค่คุณมีศรัทธา มี faith มีศรัทธานะคะ คุณน่ะจะได้เจอความรักที่ดีที่คาดหวังได้แน่นอน แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องนัก ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม not the right time ค่ะ ไพ่ Archangel ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมของคุณนะตอนนี้นะคะ คือ อาจจะมีอะไรที่คุณแบบต้องระวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ข้อความรักอันนี้มาบอกว่าให้คุณหันไปดูแลใส่ใจครอบครัวคนใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่ของคุณก่อนนะคะ คือหันเหอะค่ะ ความสนใจไปที่อย่างอื่นบ้างก่อน อย่าเพิ่งแบบมุ่งประเด็นไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มากนักนะคะ ขอเพียงให้คุณมี trust เห็นไหมคะ มี trust trust คือความเชื่อ if you believe ก็ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะได้รับค่ะ yes ไพ่บอกว่า if you believe yes คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอน ความรักที่คุณปรารถนา ขอให้คุณนะคะ มีพลังงานดีๆที่ไม่เป็นด้านลบ ขอให้คุณแบบรับพลังงาน ที่ดีๆ ใส่พลังงานดีๆเข้าไปในจิตใจของคุณ พยายามแบบหันโฟกัสไปที่เรื่องอื่นนะคะ อย่าไปโฟกัสที่เขาหรือความสัมพันธ์ของคุณมากนักนะคะ เพราะตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีนะคะ ไพ่โดยรวมตอนนี้ข้อความรักมาบอกคุณว่าอย่างนี้ว่าให้คุณระวังนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ปล่อยไปตามเวลาและตามธรรมชาติของมันก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคุณ believe มีความเชื่อ นะคะ ชาวกองที่2 ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวกองที่2 คุณจะต้องเจอรักที่คุณคาดหวังได้และปรารถนา ที่จะพบความรักนั้นได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณจะเจอกับรักที่ดีค่ะ ขอแค่คุณอย่าหมดศรัทธา ให้มีเฟสต่อไป ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ มากๆค่ะ กับชาวกองที่2นะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ